กไม่ต้องรอดูกันต่อไปทางด้านนี้
อดิชา
เฮ้ยมีไก่ไก่ไก่วิ่งได้
ไอ้เหี้ยเออเออไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 เรียบร้อยไอ้แบงค์ไอ้สัตว์
เอ้ยมาเลยไอ้ไอ้ มาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับเทนฝั่งบีเก้บอล
ได้แบงค์แล้วเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
จะ
มาแล้วเฮ้ยใจเย็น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 
ยี่สิบสามไอ้สัตว์ไอ้ไอ้เหี้ยยี่สิบสาม ไอ้เหี้ย
กันไปครับผม
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยถอยมาไอ้สัตว์ถอยมา
ใจเย็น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 ไอ้เหี้ย
เออ
ผมกระหน่ำเอ็นกลางหรือไม่บ้านแตกลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยสี่สิบล้าน
ตีป้อมไอ้สัตว์ตีป้อมมึงเจ็บพอไอ้สัตว์เหี้ย
บ้านเลยครับแบบนี้เทียซี
ตีบ้าน
ตีไป
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านไอ้เหี้ยบ้านบ้านคีเข้า
โอ้ย เออตีบ้านตีบ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนมาไอ้เหี้ยมีโจรมี
สตันกันเอาไว้ครับ
เฮ้ยเหี้ยมีคนตีบ้านอยู่
โจรมีโจร
ร้อยวินาทีครับไม่แก้ไม่อยู่
มีโจร
ไอ้
มีโจรมีโจร
เขาไม่มีบายแบ็คครับรู้ตัวอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มีคนเล่นบ้านมีคนเล่นบ้านมีคนเล่นบ้าน
มีโจรมีโจร มีโจรมีโจร
ไม่นะสายยาทำยังไง
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนที่เราไอ้สัส
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยแฝ
โอ้
โอ
my god
้
เหี้ยห่วยเอ้ยมาไม่ได้ไอ้สัส
โอ้
โอ
มีคน ที
โอ้
้ยเหี้ย
พีแต่โดนตัดที พี ไปนะเมื่อสักครู่แย่เลยครับทารอนโอเพเฉยเลยครับ
โอ้
ลิควิด
ทีมลิควิดสองหนึ่งครับระเบิด
โอ้
เข้าสู่
โอ้ เว้
epic
ย
ของวัน
โอ้ my god ทารอนซื้อเกิดมาแล้วก็ warp ลงครับ warp in ลงแล้วตีดับตี tower ไม่ทันครับตีโทนกันไม่ทันเป็น Base Race ที่ไม่ได้เห็นกันมานานครับ
เบดเลสครับ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยว่ามันมีคนในนี่แหลบบ้านไอ้
โอ้เสียดาย
เออ
เหี้ย
จัดครับ
โอ้โหร้องไห้เลย
ต้องมาปลอบกันเลยครับแจ๊บ
โอ้โหเหี้ย
แจ๊บต้องเข้ามาปลอบเลยฮะ
บ็อกซี่ดูบ็อกซี่ยังน้ำตาคลอเลยครับเกมนี้มันสุดจัดจริงๆครับ
โอ้โหพี่ไซครับโคตรแบกครับ
ใส่คนเดียวเลยครับเกมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้แต่จริงๆยี่สิบสามซาเวจไม่ได้ทำผิดอะไรครับไม่ต้องเสียใจ
ก่อนกลมเลย
ไม่ผิดแล้วครับไม่มีอะไร
อะไรครับ
โหน้ำตาจะไหล
โอ้โห เกมมันเต็มไปด้วยอารมณ์จริงๆครับ
โอเค
ต้องอยู่กับแผ่นหลังพี่ชายเนี่ยครับซบอกพี่ชายครับ
โอ้โห emotional ครับนี่ครับเข้ามาจับไม้จับมือครับ
สุดมันเลยครับเกมนี้โอ้โหเกมในตำนานแน่นอนครับ
โอ้มีคนตกกูไม่เบรกเหี้ยเลยอ่ะ
จะถูกกล่าวขานไปอีกนานครับเกมนี้
โอ้ตามที่เรนโบว์บอกไว้ครับช็อต พลิกนี่พี่ไซก็จริงครับแต่ว่าไอ้คนตัด ที พี ครับ
ครับ
ต้องต้องให้อันนี้เลยฮะ ให้เครดิตเลยครับ
มองไม่ทันครับว่าเมื่อสักครู่